แน่นอน ต่อไปนี้คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ จุดเด่นและช่วงเวลาอบอุ่นหัวใจในเรื่องเด็กชายยากจนพลิกชีวิตหลังช่วยหญิงร่ำรวย ฉบับภาษาไทยพร้อมกลิ่นอายของแรงบันดาลใจและวัฒนธรรมไทยอย่างเต็มเปี่ยมเหมาะสำหรับการสร้างบทหนังวิดีโอ หรือเรื่องเล่าแนวซาบซึ้งกินใจ พัฒนาการตัวละคร เด็กชาย หนึ่ง เด็กชายชื่อเมฆอาศัยอยู่ในชุมชนแออัดกลางกรุงเทพ สอง ดูแลหมาจรจัดที่เจ็บด้วยตัวเอง สาม ขายพวงมาลัยและลอตเตอรี่ตามสี่แยก สี่ ไม่เคยขโมยของแม้จะหิวโหย ห้า แบ่งข้าวกล่องกับเด็กเร่ร่อนที่อายุน้อยกว่า หก นอนใต้ศาลาวัดเพื่อหาความสงบ เจ็ด แอบดูเด็กคนอื่นเรียนด้วยความฝัน แปด เก็บหนังสือพิมพ์เก่าเพื่อฝึกอ่านเอง เก้า เป็นที่รู้จักในชุมชนว่าเด็กนิสัยดี สิบ เก็บผ้าพันคอของแม่ไว้เป็นของสำคัญ เหตุการณ์พลิกชีวิต สิบเอ็ด หญิงสูงวัยชื่อคุณรัตนามาเดินตลาดเพื่อรำลึกถึงลูกชายที่จากไป สิบสอง ถูกโจรกระชากกระเป๋า สิบสาม เมฆเห็นเหตุการณ์และรีบวิ่งไล่ตาม สิบสี่ วิ่งตามเข้าไปในตรอกแคบๆและได้กระเป๋าคืน สิบห้า แม้จะเจ็บตัวก็ยื่นกระเป๋าคืนด้วยรอยยิ้ม สิบหก ปฏิเสธเงินตอบแทน สิบเจ็ด บอกว่าความดีไม่ต้องมีรางวัล สิบแปด คุณรัตนารู้สึกทึ่งในน้ำใจของเด็ก สิบเก้า แอบตามไปดูว่าเด็กอยู่ที่ไหน ยี่สิบ พบว่าเมฆกำลังดูแลหมาจรจัดด้วยความอ่อนโยน จุดเริ่มต้นใหม่ ยี่สิบเอ็ด คุณรัตนาเสนองานให้เมฆดูแลสวน ยี่สิบสอง เมฆยอมรับเพราะไม่อยากรับบริจาคฟรี ยี่สิบสาม ได้เรียนรู้เรื่องระเบียบและความรับผิดชอบ ยี่สิบสี่ คนขับรถของคุณรัตนาช่วยสอนอ่านเขียน ยี่สิบห้า คุณรัตนาคอยสังเกตพัฒนาการด้วยความเอ็นดู ยี่สิบหก ส่งเมฆเข้าเรียนที่โรงเรียนท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด ถูกเพื่อนล้อว่าเป็นเด็กสลัมแต่เขาอดทน ยี่สิบแปด เขียนเรียงความชนะระดับเขตหัวข้อความหวัง ยี่สิบเก้า เริ่มเรียกคุณรัตนาว่าแม่คุณ สามสิบ กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ครูและเพื่อนในโรงเรียน อารมณ์ที่พลิกผัน สามสิบเอ็ด เมฆกลับไปเยี่ยมชุมชนเก่าและมอบเสื้อผ้าให้เด็กๆ สามสิบสอง เพื่อนเก่าสนิทติดยาเขาพยายามช่วย สามสิบสาม รู้สึกผิดที่มีชีวิตที่ดีขึ้นขณะที่คนอื่นยังลำบาก สามสิบสี่ คุณรัตนาเล่าเรื่องลูกชายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ สามสิบห้า เมฆและเธอผูกพันกันมากขึ้นผ่านความเศร้า สามสิบหก เริ่มเรียกเธอว่าแม่อย่างเต็มใจ สามสิบเจ็ด ตัดสินใจช่วยเด็กเร่ร่อนคนอื่น ห้าห้า สามสิบแปด เปิดคลาสสอนหนังสือให้เด็กใต้สะพาน สามสิบเก้า แจ้งความช่วยเด็กที่ถูกทำร้าย สี่สิบ เขียนนิทานเรื่องแสงใต้ฟ้าแจกในวัด ความสำเร็จและการคืนกลับ สี่สิบเอ็ด ได้ทุนเรียนต่อที่โรงเรียนชื่อดัง สี่สิบสอง ตั้งชมรมสอนหนังสือเด็กยากไร้ สี่สิบสาม ได้เป็นประธานนักเรียน สี่สิบสี่ ฝึกเป่าขลุ่ยและแสดงในวัด สี่สิบห้า ได้รับรางวัลเยาวชนต้นแบบ สี่สิบหก ใช้เงินรางวัลสร้างห้องสมุดเล็ก ห้าห้า สี่สิบเจ็ด ช่วยแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวให้กลับมาตั้งตัว สี่สิบแปด อาสาที่โรงพยาบาลประจำชุมชน สี่สิบเก้า เก็บหนังสือเก่าไปบริจาควัดและโรงเรียน ห้าสิบ จัดเวทีพูดให้กำลังใจในโรงเรียนยากจน การตั้งมูลนิธิ ห้าสิบเอ็ด อายุ สิบแปด เปิดมูลนิธิเมตใจช่วยเด็กเร่ร่อน ห้าสิบสอง สอนความสะอาดและศีลธรรมพื้นฐาน ห้าสิบสาม ทำกิจกรรมร่วมกับประที่วัดใกล้บ้าน ห้าสิบสี่ จ้างเพื่อนเก่าให้มาทำงานในมูลนิธิ ห้าสิบห้า แจกอาหารช่วงน้ำท่วม ห้าสิบหก ทำรถเรียนเคลื่อนที่สำหรับเด็กยากไร้ ห้าสิบเจ็ด สร้างพอดแคสต์ชื่อจากตรอกสู่ความฝัน ห้าสิบแปด จัดงานกาล่าหาทุนเพื่อขยายมูลนิธิ ห้าสิบเก้า ได้รับเกียรติจากสมเด็จพระเทพ หกสิบ มอบเงินช่วยบ้านพักคนชรา พัฒนาการของคุณรัตนา หกสิบเอ็ด รู้สึกว่าชีวิตมีค่าอีกครั้งเพราะเมฆ หกสิบสอง เริ่มทำสวนกับเมฆเป็นกิจวัตร หกสิบสาม กลับมาเป็นครูอาสาอีกครั้งในวัยชรา หกสิบสี่ รับเมฆเป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมาย หกสิบห้า เขียนหนังสือชื่อลูกชายที่ฟ้าให้มา หกสิบหก เปิดโรงเรียนเล็กๆใช้แนวคิดของเมฆ หกสิบเจ็ด กล่าวปาฐกถาในวัดเรื่องการให้โอกาส หกสิบแปด รณรงค์ให้คนมองเห็นคุณค่าของเด็กด้อยโอกาส หกสิบเก้า มั่นใจว่าลูกชายที่จากไปจะภูมิใจ เจ็ดสิบ จากไปอย่างสงบ โดยเมฆนั่งจับมือจนวินาทีสุดท้าย เมฆในวัยผู้ใหญ่ สิบ ปีต่อมา เจ็ดสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบห้า เป็นนักพัฒนาสังคมรุ่นใหม่ เจ็ดสิบสอง เดินทางทั่วไทยสร้างศูนย์พักพิงเด็ก เจ็ดสิบสาม เขียนหนังสือชื่อจากตรอกถึงฟ้า เจ็ดสิบสี่ รับเด็กเร่ร่อนสองคนมาเป็นบุตรบุญธรรม เจ็ดสิบห้า แต่งงานกับครูจิตอาสา เจ็ดสิบหก สร้างทุนการศึกษาแม่รัตนา เจ็ดสิบเจ็ด เสนอร่างกฎหมายคุ้มครองเด็กไร้บ้าน เจ็ดสิบแปด จัดค่ายพุทธบำบัดให้เด็กที่เคยติดยา เจ็ดสิบเก้า ทำแอป e-learning ฟรีสำหรับโรงเรียนห่างไกล แปดสิบ เป็นพี่เลี้ยงให้เด็กกำพร้าที่สนใจเรียนต่อ ผลกระทบต่อสังคม แปดสิบเอ็ด ขยายมูลนิธิไปประเทศเพื่อนบ้าน แปดสิบสอง ฝึกอบรมนักสังคมสงเคราะห์รุ่นใหม่ แปดสิบสาม ออกข่าวต่างประเทศเป็นแบบอย่าง แปดสิบสี่ ได้ปริญญากิตติมศักดิ์ แปดสิบห้า เรื่องราวของเขาเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนในโรงเรียน แปดสิบหก ตรอกที่เขาเคยอยู่เปลี่ยนชื่อเป็นซอยเมฆใจ แปดสิบเจ็ด เปิดคลินิกรักษาฟรีสำหรับเด็กยากไร้ แปดสิบแปด จัดเวทีเปลี่ยนชีวิตทุกปี แปดสิบเก้า เป็นทูตยูนิเซฟแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เก้าสิบ สร้างแอปใจแบ่งปัน เชื่อมโยงคนที่ต้องการความช่วยเหลือ มรดกที่ยั่งยืน เก้าสิบเอ็ด สารคดีชีวิตเขาได้รางวัลระดับโลก เก้าสิบสอง สร้างรูปปั้นแม่กับแม่รัตนาที่ศูนย์เยาวชน เก้าสิบสาม มีกฎหมายชื่อพรบเมฆใจคุ้มครองเด็กเร่ร่อน เก้าสิบสี่ ไปแจกพวงมาลัยที่ตลาดทุกปีเพื่อรำลึกวันพบกัน เก้าสิบห้า จุดประกายความฝันให้เด็กนับพันทั่วประเทศ เก้าสิบหก เรื่องของเขาถูกสอนในหลักสูตรมัธยม เก้าสิบเจ็ด มีจิตรกรรมฝาผนังในวัดแสดงชีวิตของเมฆ เก้าสิบแปด หมาที่เขาเคยช่วยกลายเป็นมาสคอตของมูลนิธิ เก้าสิบเก้า อ่านจดหมายลาครั้งสุดท้ายของแม่รัตนาทุกปี หนึ่งร้อย กระซิบหน้าหลุมศพแม่ว่าแม่ครับ เราทำได้แล้วนะ หากคุณต้องการให้ขยายเป็นบทพูด สคริปต์วิดีโอ หรือนิยายเต็มเรื่องบอกได้เลยครับยินดีช่วยเขียนให้อย่างเต็มที่